สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับและนี่คือ คอมพ์ต้นเกมประจำ TFT patch 13.1 นะครับทุกคนครับต้นเกมดีมีชัยกว่าครึ่งนะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำ คอมพ์ต่างๆนะครับที่คุณเหมาะในการเล่นนะครับช่วงต้นเกมและสามารถตะแคงทะแยงไปหลายๆ คอมพ์ได้มากมายนะครับผมได้ทำคลิปสอนเล่นต้นเกมไปแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อ TFT แบบมีการอัปเดตมีการปรับ patch nerf buff ต้นเกมแต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นวันนี้ผมจะมาโชว์ให้นะครับใน patch 13.1 ซึ่งเอาจริงๆหลังจากที่ผมลงคลิปอีกวัน 2 วัน patch ใหม่ 13.2 น่าจะมาละ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็ยังใช้ได้อยู่ และในอนาคตนะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง คอมพ์ต้นเกมนิดเดียว แต่นะครับคลิปนี้นะครับก็ดูไว้เป็นปัจจัยหลักในการเล่นต้นเกมได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการเล่นคอมต้นเกม หรือว่าการเล่นต้นเกมโดยรวมเนี่ยก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับกับวิธีการเล่นต้นเกม ซึ่งในนั้นเนี่ยครับผมจะบอกว่าต้นเกมควรเก็บตังค์ยังไง ควรหยิบไอเทมอะไรบ้าง หรือว่าควรทำตัวยังไงนะครับแบบ up level ดีไหมชนะ creep แพ้ creep นะครับก็ไปดูกันได้นะครับแล้วค่อยดูคู่กับคลิปนี้นะครับจะได้เข้าใจได้ แล้วก็นะครับ คอมพ์ต่างๆที่พวกต้นเกมนะครับจะไปถึงผมก็จะทำการเชื่อมโยงกับ คอมพ์เล่นรอดนะครับจะมีการอัปเดตตลอดเลยว่าอันไหนนะครับเป็น patch ปัจจุบันอันไหนนะครับเป็น patch ก่อนหน้านี้ ก็ดูคู่กับคอมต้นเกม แล้วก็คอมเล่นรอดไปด้วยกันก็ได้นะครับจะได้ sync กันได้ว่าต้นเกมเล่นแบบนี้ late game ไปตาม คอมพ์ที่ผมแนะนำให้นะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มคอมต้นเกมนะครับทุกครับเหลือเวลาแค่ไม่กี่วันแล้วนะครับประมาณ 7 วันแล้วเท่านั้นนะครับ1อาทิตย์กับโปรโมชั่นสุดคุ้มนะครับประจำปีใหม่จากร้านทองอึ้งเฮหลีนะครับโปรโมชั่นแบบคุ้มจริงๆครับตอนนี้คือทองแทบจะขายหมดไปแล้วฮะที่เป็นโปรโมชั่นแล้วนะครับยังทันอยู่ยังไงนะครับยังอยู่ในระยะเวลาโปรโมชั่นนะครับใครที่ยังไม่ได้จับจองนะครับรีบนะครับรีบเลยนะครับไปที่ร้านอึ้งเฮงหลีลิงก์ทั้งหมดนะครับอยู่ด้านล่างแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าอาจจะมีโปรโมชั่นใหม่อีกทีสิ้นปีนี้เลยก็ได้อีกตั้งแบบ11 เดือนนะครับรีบไปร้านอึ้งเฮงหลีเลยนะครับข้อมูลทุกอย่างอยู่ในด้านล่างคลิปแล้วนะครับโดยต้นเกมนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวละคร2ดาวนะครับคุณไม่จำเป็นต้องได้ตัวละครเหมือนกับในภาพหรือว่าในคอมที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็ได้ขอแค่ต้นเกมนะครับมีตัวละคร2ดาวอะไรก็ตามนะครับที่เป็น2ดาวมันจะมีเลือดเยอะขึ้น skill จะดีขึ้น stat พลังโจมตีพลังเวทบาบาต่างๆนะครับมันจะดีขึ้นมากกว่าตัวละคร1ดาวนั่นนะครับการที่เรามีตัวละคร2ดาวไว้เยอะถึงแม้มันจะไม่มีความเป็นถึกทนเลยมันจะแบบเป็นถึกทน1องครักษ์1แต่แบบเป็นตัวละคร2ดาวหมดเลยแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับแล้วก็คร่าวๆนะครับต้นเกมนะครับในช่วงต้นเกมผมจะกะเป็น2-1ถึง3-1นะครับอันนี้จะเรียกว่าต้นเกมตัวในช่วงนี้นะครับขอคร่าวๆก็คือเราจะสามารถเลือกได้ครับว่าเราต้องการชนะติดต่อกันหรือว่าแพ้ติดต่อกันเพราะใน TFT นะครับถ้าคุณชนะติดต่อกันก็จะได้ตังค์เพิ่มไปด้วยเราเรียกว่า win streak แต่นะครับถ้าคุณแพ้ติดต่อกันคุณจะเสียเลือดก็จริงแต่ว่าคุณก็จะมี lose streak นะครับก็จะได้ตังค์โบนัสเวลาคุณแพ้ติดต่อกันไปด้วยแต่นะครับต้นเกมปุ๊บ2-1คุณต้องดูบอร์ดตัวเองครับว่าบอร์ดคุณเก่งไหมมีตัวละคร2ดาวเยอะไหมมี synergy อะไรบ้างมีไอเทมอะไรไหม ถ้าคุณไม่มั่นใจนะครับหรือมีความคิดว่าอาจจะแพ้แน่เลยก็เล่นเป็น lose streak ไปเลยนะครับต้นเกมเล่นแพ้ได้นะครับเพราะว่าคุณจะเสียเลือดน้อยแล้วการที่แพ้ต้นเกมนะครับคุณในรอบ2-4นะครับคุณจะได้เป็นรอบก้อนดนตรีนะฮะเลือกไอเทมคนแรกซึ่งสามารถนะครับเลือกองค์ประกอบไอเทมที่สำคัญได้ด้วยเลือกคนแรกๆเสียเลือดน้อยได้ไอเทมดีนะครับมันจะทำให้ช่วงกลางเกมท้ายเกมนะครับคุณได้เปรียบมากเลยทีเดียว แต่ที่สำคัญหลักๆนะครับคือการสร้างสตินะครับจะชนะก็ต้องชนะติดต่อกันถ้าแพ้ก็ต้องแพ้ติดต่อกันนะครับการทำแบบนี้จะสามารถช่วยนะครับให้ช่วงต้นเกมคุณมีตังไว้ใช้ช่วงกลางเกมและท้ายเกมครับแบบแรกนะครับเราจะมาดูพวกเลเซอร์กันนะครับ comp นี้นะครับเราจะใช้ความเป็นเลเซอร์3นะครับเพราะจริงมันไม่ใช่ comp หรอกมันคือบอร์ดเนาะเราจะให้แอดนะครับถือพวกไอเทมกายภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นกุนซูนะครับบอกกับแอดหรือว่าตีกระจายก็ได้จะมาจับคู่นะครับกับตัวเลเซอร์คอร์ปอีก2ตัวก็จะเป็นเรเนตันนะครับและก็เป็นยาสุโอะเพียงเท่านี้นะครับ3ตัวนี้คุณก็จะมีเลเซอร์3แล้วเป็น damage ช่วงต้นเกม อีกตัวละครหนึ่งนะครับมองการถือของก็จะเป็นบิทแคงนะครับเนื่องจากว่าบิทแคงเป็นตัวละครถึกทนและบิทแคงนะครับถ้าต้นเกมเป็น2ดาวจะถือว่าแทงได้ดีเหมือนเดิมครับหลักการเดิมเลยครับคุณไม่จำเป็นต้องเป๊ะตามนี้ก็ได้ครับขอแค่แบบมีตัวละคร2ดาวเยอะก็ดีแต่ถ้าแบบตัวละคร2ดาวเป็นแบบเป็นเรเนตันเป็นโอพอดีก็ถือว่าดีมากนะครับ บอร์ดนี้นะครับเราจะสามารถไปต่อ comp ได้มากมายเลยนะครับถ้าต้นเกมคุณเจอแอดเยอะมากๆก็สามารถไปเล่น comp แอดรีโลก็ได้ถ้าต้นเกมเจอเรเน็กเยอะกับแอดด้วยเนี่ยก็สามารถเล่น comp แอดต่อได้เหมือนเดิมถ้าคุณไม่เจอแอดแต่เจอเรเนตัน2ดาวมีกุนซูคุณสามารถนะครับเล่นเป็นถึกทน4แล้วไปต่อไป comp แจ็คก็ได้แจ็คโดน nerf แอดโดน nerf แต่ไม่ได้แปลว่าเล่นไม่ได้นะครับการที่คนไม่เล่นด้วยเนี่ยอาจจะหมายความว่าเราจะเล่นได้ดีกว่านั้นด้วยก็ได้นะครับ หรือง่ายๆหน่อยนะครับง่ายสุดเราก็จะไปต่อเป็นเลเซอร์6นะครับก็คือให้แอดนะครับถือของให้เซตยาโซโอเราใช้อยู่แล้วนะฮะเรเนตันเราใช้อยู่แล้วแอดเราไม่ใช้ดังนั้นนะครับเราเล่น comp เซตเลเซอร์6ได้เลยโดยการให้ตัวละครถือของนะครับเป็นแอดที่เป็นเลเซอร์และเราไม่ใช้ท้ายเกมด้วยฮะ comp ต่อมานะครับก็จะเป็น comp ที่หลายๆคนนะครับน่าจะได้มาบ่อยก็คือบอร์ดต้นเกมแบบ Anima Squad เราจะใส่ Anima นะครับ3ตัวนะครับก็จะเป็นไซรัสเป็นนาซัสและก็เป็นจิงนะครับโดยจิงจะเป็นตัวถือของไปต่อให้มิดฟอร์จูนนะครับต้นเกมนะครับของที่ดีที่สุดสำหรับจิงแล้วก็เป็นของนะครับไอเทมหลักสำหรับมิดฟอร์ด้วยก็จะเป็น Spear of Shojin นะครับตี3ครั้งได้ mana เพิ่มขึ้นนะครับจิง mana ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน skill ก็ค่อนข้างมันเป็นเวทอยู่แล้วด้วยดังนั้นครับมันจะเหมาะในการเป็นตัวถือของมิดฟอร์มากและก็เป็น Anima Squad ด้วยถ้าเราใส่นาซัสนะครับใน Anima Squad ต้นเกมมันจะเป็นมาสคอตนะครับที่เลเวล4เราสามารถใส่คู่กับกาลิโอไปได้นะครับคุณจะได้มาสคอต2แล้วก็กาลิโอนะครับเป็นพลเรือนจะทำให้ได้ mana ขึ้นไปด้วยเล็กน้อยตัวที่ของแท้งนะครับก็จะเป็นไซรัสนะครับจะถือว่าของค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ stat ไซรัสค่อนข้างดีเหมือนกันจริงนะครับถ้าเป็น2ดาวก็จะดีฮะ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นบอร์ดมิสฟอร์จูนที่ดีนะครับเนื่องจากว่าถ้าคุณเริ่มเกมด้วย Anima Squad พอ Anima Squad ฆ่าศัตรูได้นะครับก็จะทำการเต้นแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้เลือดถาวร ส่วนตัวมิสฟอร์จูนนะครับเราไม่ได้เล่นกับ Anima Squad ช่วงท้ายเกม แต่ว่าการที่ต้นเกมนะครับเราเล่นไปทาง Anima Squad ก็อาจจะเป็นการโอนเข้ามิสฟอร์จูนช่วงท้ายเกมที่ดีก็ได้ แต่ไม่จำเป็นนะครับ คอมมิสฟอร์จูนเล่นได้หลายแบบครับ แค่แบบนี้ก็เป็นหนึ่งในแบบที่น่าสนใจครับ ต่อมาจะคล้ายๆกันนะครับ เป็นมิดฟอร์เนาะรอบนี้ก็จะเป็นซามิล่านะครับ อันนี้จะเป็นแบบซามิล่านะครับ เราจะเล่นเป็นพลเรือนนะครับ คู่กับองครักษ์ เราจะให้ลิงนะครับ แล้วก็ป๊อปปี้เป็นองครักษ์ แล้วก็มีซิลเวอร์นะครับกับกาลิโอที่จะเป็นตัวพลเรือนซิลเวอร์นะครับเป็นแม่นยำสามารถถือของให้กับซามิล่าได้ดีครับ ชิ้นแรกที่ควรออกก็คือเจาะเกราะนะครับลาวิสเปอร์เหมาะใน meta นี้มากๆนะครับเหมาะใน meta เซตแล้วก็พวกองครักษ์เต็มไปหมดเลย การที่เราออกลาวิสเปอร์นะครับต้นเกมถือว่าดีมากๆ เพราะว่าได้ใช้ตั้งแต่ต้นเกม และท้ายเกมคือแบบโคตรสำคัญนะครับ บางคนไม่ออกก็ถือว่าลำบากเลยนะฮะช่วงท้ายเกม ป๊อปปี้นะครับเราจะให้เป็นตัวแท้งหลักนะครับ เนื่องจากว่าลิงนะครับถ้าคุณจะต่อเป็นเซตเราจะให้เซตนะครับดูดลิงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ1,000,000%นะครับถ้าคุณใส่ของแท้งให้ลิงเนี่ยถึงแม้ว่าลิงจะเป็น2ดาวก็ตาม เราก็ต้องหาลิง2ดาวสำรองเผื่อไว้นะครับ เพราะว่าถ้าลิงถือของอยู่ แล้วเวลาเซตมานะครับมันดูดลิงของก็จะหายไปด้วยนะครับ ถ้าของอยู่กับลิง พอขายลิงปุ๊บคุณก็ไม่รู้ว่าจะเจอลิง2ดาวหรือเปล่านะครับ ยิ่งไปช่วงท้ายเกม โอกาสเจอลิงคือน้อยนะฮะนอกจากว่าลิงจะเป็นตัว1บาทแล้ว แล้วก็คนใช้ลิงเยอะแล้วด้วยนะครับ ดังนั้นสแลมของให้ตัวอื่นดีกว่าครับ ให้กาลิโอก็ได้ครับ ให้ป๊อปปี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นป๊อปปี้นะครับ ถ้าคุณได้แบบรีเวนมาได้เร็วมาก็ถือของได้เหมือนกันนะครับ ส่วนลิงอันนี้ใช้อยู่แล้วนะฮะ ต้นเกมแบบนี้จะค่อนข้างดีนะครับ จะไปต่อเป็นพวกซามิล่าหรือจะต่อเป็นพวกเซตก็ได้นะครับ ตามไอเทมต้นเกม ต่อมานะครับ จะเป็นแบบที่ผมชอบมากๆ ก็คือแบบทอริอสนะครับ ถ้าคุณบังเอิญนะครับ ได้คามิลได้ไซรัสแล้วก็ได้ทารอนมานะครับ คุณจะสามารถเปิดบอร์ดทอริอสต้นเกมได้ บอร์ดนี้นะครับจะสามารถไปคอมิฟอร์จูนก็ได้ครับช่วงท้ายเกม ถ้าแบบตรงตัวหน่อยก็จะเป็นคอเวียโก้นะครับ แต่บางคนอาจจะแบบไม่ชอบเล่นเวียโก้เวียโก้แบบเล่นยากนิดนึงไม่ค่อยเก่ง ก็ไปต่อไปคออื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าของหลักที่เราจะให้ทารอนถือนะครับ มันจะมี Ionic Spark นะครับเจาะเกาะเวท แล้วก็มีจูกันเลตก็ได้นะครับ2ชิ้นนี้เราจะค่อนข้างออกบ่อย อาจจะเป็นพวกการเบสก็ได้นะฮะ ก็คือของเวทนะครับจะใส่ทารอน ซึ่งเราสามารถเอาของพวกนี้นะครับไปใส่ให้แบบทาริยามิฟอร์จูน หรือถ้าตรงก็เป็นเวียโก้นะครับจะดีมากๆ ซึ่งการที่เป็นโทริโอ3ต้นเกมนะครับจะมีการเพิ่ม damage ทำให้เรานะครับสามารถเก็บ streak ต้นเกมได้ง่ายมาก เราจะใส่เป็นออกฟอร์อีกตัวนะครับ คุณจะใส่เป็นฟิโอล่าหรือว่าแอนดี้ก็ได้นะครับ ถ้าคุณได้วัวมาอลิสตา3บาท ก็จะดีมากนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวช่วงกลางเกมที่ดี ประเด็นคือเราต้องการให้ออกฟอร์นะครับติดกับทารอนเนาะ ทารอนจะได้นะมีเวลาสู้อีกนิดนึง แล้วก็จะได้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วย ถ้าในบอร์ดนี้นะครับเป็นตัวละคร 2 ดาวหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทารอนไซรัสหรือว่าคามิลอะไรพวกนี้นะครับจะค่อนข้างทำให้คุณชนะต้นเกมได้สบายมากๆ เพราะว่าการเป็นทรยศต้นเกม ถือว่าโกงมากๆเลยครับ ต่อมาจะมีแบบนะครับที่หลายๆคนนะครับใฝ่ฝันจะมาให้ได้นะครับ ก็คือเริ่มเกมนะครับ2-1ต้นเกมแบบ Underground เคลเอสเรียวแล้วก็วายนะครับจะเป็นตัวที่ถูกหลักๆที่คุณจะสามารถได้นะฮะที่เหลือจะเป็นซามิล่าไม่ก็เป็นโซน่ามันมีโอกาสได้โซน่าอยู่นะฮะเวลาแบบได้ off ตัว 3 บาท แต่ว่าซามิล่าก็น่าจะตัดไปเนาะถ้าคุณไม่ได้เล่นในโหมดแบบ Fortune Favor ต้นเกมนะครับถ้าคุณสามารถทำ Underground 3 ได้นะครับถือเป็นบอร์ดที่ดีมากๆ เพราะว่าคุณสามารถเก็บ stack ได้เร็วนะครับต้นเกมนะครับถ้าคุณได้แบบ comp รวยเนี่ยส่วนมากมันจะคุ้มอยู่แล้ว ซึ่งเซตนี้นะครับก็ให้รางวัลพวก comp รวยต้นเกมด้วยก็คือ Underground นะครับเก็บ stack แพ้ได้3นะครับชนะได้ 2 ถ้าแพ้เยอะนะครับก็ทำการปล้นไปเรื่อยๆ ช่วงท้ายเกมนะครับคุณจะได้ไอเทมที่ดีมากๆเสริมไปด้วยเลยก็ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้มาจากการแค่คุณแพ้ต้นเกมอยู่แล้ว แต่แค่มีตัวละคร Underground ครบเท่านั้นครับให้เคลนะครับเป็นตัวถือของอะไรก็ได้นะครับ อันนี้จะแบบเป็นถือของพวกซามิล่าจะเป็นถือของพวกแบบ recon นะครับลาดตระเวนก็ได้ มันได้หมดเลยครับ ถ้าง่ายสุดจะเป็นพวกลาดตระเวนนะครับ เพราะว่าเราใช้เอสเรียวซึ่งบอร์ดนี้นะครับเป็นบอร์ด Underground ต้นเกม ซึ่งเอสเรียวก็เป็นลาดตระเวนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเคลก็เป็นตัวถือของไคสะได้ดี เพราะว่าไคสะนะครับเป็นตัวละคร 3 บาท เคลถือแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวไคสะก็มาแล้วก็ได้ อีกตัวนะครับจะใส่เป็นตัวแทนนะครับ เนื่องจากวายเป็นติดทน เราจะใส่เป็นติดทนนะครับ ก็คือจะเป็นพวกบิดแกงก็ได้ครับ ช่วงต้นเกม หรือจะเป็นเรเนตันก็ได้ ถ้าคุณบังเอิญเจอวัวนะครับเป็นอลิสตาก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ จะได้เป็นคุ้มครอง 2 ต้นเกม บอลนี้นะครับขอแค่ได้หลักๆ Underground 3 แค่นี้ก็จะเล่นได้แล้วนะครับ ถ้าคุณได้โซน่ามา เอาโซน่ามาแทนเอสเรียวเอาโซน่ามาแทนเคลก็ได้หมดเลยนะครับ ขอแค่เพียงต้นเกม คุณได้ Underground ก็พอ ส่วนตัวผมคิดว่าเก็บแต้ม Underground 2รอบอะขึ้นไปถือว่าคุ้มแล้วนะครับ รอบแรกมันจะเป็นตังใช่ไหมรอบ 2 มันจะเป็นชิ้นส่วนไอเทม รอบ 3 รอบ 4 ค่อยแบบเป็นไอเทมชิ้นเต็มไอเทมแพงๆซึ่งผมคิดว่าถ้าเรา เล่นใน meta ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างดุต้นเกมเรา แพ้ต้นเกมก็พอครับ ก็คือประมาณ 2 รอบ ก็คือเหมือนกับ การที่จะได้ ปล้น 2 แต้มอะมันต้องแบบกี่รอบนะ มันจะประมาณ 5 6 7 รอบอะฮะก็คือแค่นั้นก็ถือว่าค่อนข้าง แพ้เยอะพอสมควรแล้วนะดังนั้นนะครับเราปล้นแค่รอบ 2 ก็พอนะครับ นอกจากว่าแบบคุณมี augment แบบไทนี่ไททันหรือว่ามี augment นะครับ Metabolic ฮิวเลือด ก็สามารถที่จะปล้นแบบเป็นเลเวล3เลเวล4ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้เคลกับ Y ช่วงท้ายเกมทั้งหมดอะเอเรียวใช้นะฮะสำหรับ comp ลาดตระเวน อย่างที่บอกนะครับ ไป comp ลาดตระเวน ไป comp แบบเป็นเซตก็ได้ครับ มีกุนซูหรือว่าจะไป comp นักดวลไป comp ซามิล่าอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ เนื่องจากบอร์ดนี้เป็นบอร์ดที่ค่อนข้างที่จะย้ายไปได้ง่ายมากครับสำหรับบอร์ด Underground ต่อมานะครับเป็นบอร์ดนักดวลนะครับ อันนี้ค่อนข้างตรงตัวนะครับ เราจะเหมาะในการเล่นนักดวลนะครับ เนื่องจากว่าช่วงท้ายเกม เราใช้ตัวละครเกือบหมดเลย ถ้าเราเล่นเป็นนักดวล 6 เราจะนักดวล4ตัวเลยนะครับ เคล ฟิโอล่า แกงแพน แล้วก็ยาสโอนะครับ จะเป็นนักดวล4แค่นี้เลยครับ เคลจะเป็นตัวของที่ดีที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าช่วงท้ายเกมเคลนะครับจะไม่ค่อยมีประโยชน์ ถ้าคุณเล่นแบบเป็นนักดวล6อะไรพวกนี้เคลจะโดนทิ้งอยู่แล้ว แล้วก็เคลนะครับ การที่ถือของเป็นเรื่องดีฮะ เพราะว่าจะเป็นนักดวลตัวเดียวนะครับในนี้ที่เป็นตัวตีไกล ถ้าเป็นตัวตีไกลนะครับอาจจะโดนซีซีบ้างทำให้ตีได้แบบ ช้าลงบ้างอะไรแบบนี้การเรียกเคียวนะครับจะสามารถตีได้อย่างฟรีๆเลยทีเดียว แต่ว่าส่วนมากนะครับอย่าลืมถ้าเป็นตัว 2 ดาวนะครับจะดีกว่าเสมอ ถ้าในนี้นะครับแกงแพงไป 2 ดาว ก็ให้แกงแพงตีของไปก็ได้นะครับสำหรับ comp นี้ แล้วค่อยต่อแบบเป็น comp แบบนักดวลหรือว่าจะต่อเป็นซามิล่าอะไรพวกนี้ทีหลังก็ได้ครับ ต่อมานะครับแบบสุดท้ายในนี้นะครับเป็นแบบที่ผมค่อนข้างชอบเหมือนกัน ก็คือจะเป็น Gadgeteen นะครับผสมกับ Star Guardian แบบอันนี้แบบก่อนหน้านี้นะฮะก่อนที่จะเป็น Gadgeteen เราจะผสมเป็น Star Guardian 3นะครับลักกับยูมินะครับจะเป็นตัวถือของที่ดีนะฮะแต่ปัจจุบัน แล้วแต่ความชอบละกัน ลักจะ skill มั่วนะครับส่วนยูมิจะ skill เล็งเป็นตัวละครที่แบบไกลๆประมาณ4ช่อง ลักจะ skill หลายๆตัว แต่มันจะยิงมั่วมันอาจจะยิงไม่ตายสักคนเลยก็ได้ยูมินะครับจะ skill ค่อนข้างแม่น คุณสามารถรู้ว่ายูมิจะยิงแบบตัวหลังๆหน่อย แต่ว่านางยิงตัวเดียวอะไรแบบนี้นะครับก็เลือกเอาฮะว่าคุณจะให้ลักหรือว่าจะให้ยูมินะครับเป็นตัวถือของ ถือของสำหรับอะไรครับถือของสำหรับ comp Star Guardian เป็นทาริยาก็ได้ ถ้าเป็น meta ปัจจุบันนะครับก็ถือของมิฟอร์จูนอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นของเวท โชจินนะครับจะเป็นเทพที่ดีที่สุดนะฮะแต่ว่าถ้าช่วงต้นเกมนะครับคุณแบบมีหมัดคริก็ใส่ให้ได้นะครับซึ่งถ้าออกแค่หมัดคริก็สามารถไปต่อ comp เวียโก้ได้เหมือนกัน อันนี้นะครับจะเพิ่มอีกนิดนึงนะครับคุณสามารถใส่ป๊อปปี้แล้วก็ลูลูได้นะครับที่เลเวล6มันจะเป็นอะไรที่คุ้มมากๆครับคุณจะมี Gadgeteen 3 คุณจะมีองครักษ์2 Star Guardian 3 และหัวใจ2นะครับซึ่ง มีจอมคาถา2ด้วยฮะซึ่งมันคือต้นเกมเวทีมากครับแล้วก็คุณจะได้ไอเทมฟรีจาก Gadgeteen ไปด้วยนะครับข้อเสียคือตัวละครนะครับถ้าไม่2ดาว ส่วนมากเนี่ยจะค่อนข้างแพ้นะฮะถึงแม้ว่าจะแบบมี trade เยอะมีไอเทมฟรีมีพลังเวทค่อนข้างเยอะ ถ้าไม่เป็น2ดาวครับก็จะสู้ไม่ได้นะครับก็จะประมาณนี้ เราจะไม่ค่อยได้ไปบอร์ดนี้กันสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าบอร์ดแบบพวกจิงอะไรพวกนี้จะค่อนข้างถือของฟอร์จูนได้ดีกว่าแล้วก็ตัวละครอย่างลักกับยูมินะครับค่อนข้างเป็นตัวละครที่ถูกยูมิโดน nerf ลักได้ buff ก็จริงแต่ว่าลักมัน1บาทอะถ้าไม่ได้2ดาวจะเบามากๆต้นเกมนะครับเรามาบอร์ดนี้ก็ได้ตัวปัจจุบันนะครับก็มีทางเลือกนะครับให้เลือกเยอะมากเลยทีเดียว ทั้งนี้นะครับก็จะเป็นบอร์ดต้นเกมนะครับและนะครับอย่าลืมครับต้นเกมขอให้เป็นตัวละคร2ดาวให้เยอะก็จะดีนะครับถ้าเป็นช่วง9นาทีแรกนะครับเทคนิคเวลาเลือกก็คือเลือกจากตัวละครที่ใช้นะครับถ้าคุณแบบใช้พวกทารอนอะไรพวกนี้ไปต่อเวียโก้ถ้าทารอนมันถือพวกล็อตอยู่ก็หยิบมาก็ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าทารอนถือล็อตเราสามารถผสมแบบเป็นหมัดคริเป็นอานิสปาก็ได้คุณจะได้ใช้ตัวละครที่หยิบมาเลยนะครับสำหรับ comp ต้นเกมอย่างที่บอกนะครับส่วนมาก comp ต้นเกมจะเล่นได้แป๊บเดียวนะครับขอแค่คุณรู้ตัวว่าคุณจะเล่นเอาชนะหรือว่าจะเล่นเอาแพ้นะครับตามนี้ช่วงกลางเกมท้ายเกมก็จะสบายขึ้นแล้วนะครับผมคิดว่าจะทำคลิปแนะนำแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าแบบ meta เปลี่ยนแบบไหนอาจจะไม่ work แล้วอาจจะมีแบบใหม่เข้ามาที่ work กว่าก็ได้ผมจะมาอัปเดตพวก comp ต้นเกมเรื่อยๆนะครับบอร์ดต้นเกม comp ต้นเกมอะเนาะเราจะได้รู้นะครับว่าต้นเกมเราจะสามารถรอดได้ยังไงบ้างนะครับเพราะว่าต้นเกมถ้าคุณรอด ถ้าต้นเกมมาดีจะมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ถ้าท้ายเกมเล่นไม่ดี แต่ต้นเกมเล่นมาดีกลางเกมเล่นดีเลือดเยอะ คุณก็อาจจะโชคดีพอดีที่ 4 ที่ 3 พอดีก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ใครมี comp ต้นเกมบอกต้นเกมเพิ่มเติมนะครับ ก็มาคอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะครับ มีตัวอะไรที่แบบเหมาะในการถือของบ้าง แก๊งแพลงดูเป็นตัวละครลับที่ถือของต้นเกมได้ดีมาก แต่คุณไม่ใช้ Gadgeteen ไม่ได้ดีอย่างที่คิด อะไรก็ตามนะครับ มาเมนต์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์ดังนั้นมาเมนต์กันได้เลยนะครับ อยากรู้ว่าแต่ละคนและคุณเล่นต้นเกมอะไรกันบ้างนะครับใน TFT ตอนนี้ และเดี๋ยวเรามาเตรียมดู patch ใหม่กันนะครับ ในอีกไม่กี่วันด้านหน้าว่าจะมีตัวอะไรโดน nerf หรือได้ buff บ้างไหมนะครับ nerf Sett เถอะ nerf Sett กูขอร้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน ถ้าดูและชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้รู้ทันคอมใหม่ๆนะครับ ก่อนใครเพื่อนเลยสวัสดีนะครับผม zalvo ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย